เข็มควรจะเกลียดคุณลินมากๆเลยใช่ไหมคะ
อย่าพึ่งเล่นตัวอีกหน่อยก่อน โอ้โห
เธอทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ใช่ไหม
เขารู้เนี่ย อีกหน่อยหนึ่ง3 วัน <laughs> ชั่วโมงหนึ่งให้ได้ก่อนไอ้เหี้ย ง้อปุ๊บหายปั๊บ เอาดีๆคุณนะ เขารู้แล้วแหม เล่นตัวหน่อย <laughs> ไอ้ ลูก กูรักเขาค่ะจบ
แล้วหัวใจ
จบ
จะบอกเธอว่า
ไม่มีจังหวะ
เธอมากเท่าไร แม้กลัวว่าจะต้อง
ให้เขาพยายามกว่านี้ได้ไหมแบบ
เอาไว้
อยากได้เธอกลับมากว่านี้ได้ไหม <laughs> นี่มันเข็มจริงๆเข็มนี่มันเข็มมากๆนี่แหละ ถ้าดูมาตลอดจะเข้าใจว่าทำไมตัวละครเข็มถึงทำแบบนี้เพราะมันคือนิสัยของเขาค่ะ คือไม่เคยใจแข็งได้เลยเนี่ย